แปรงสีฟันซิสเทมมา Soft and Slim ร่องเหงือกสะอาด ฟันก็แข็งแรง
พ่อค้าแซบวันนี้
ค่ะ
เรามากันบริเวณบางกรวย
ถูกต้อง
แจวเรือจะไปบางกรวยใครอยากอม
ลุกขึ้นมาแจวอ้าวแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวเอ้าเป็นครั้งแรกที่เราต้องมาสัมภาษณ์พ่อค้าที่จำหน่ายและติดตั้งกล้องวงจรปิด
มาแจวเอ้าแจวแจวดำฉึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจว ไม่ไป นั่นไง
ซึ่งเหมาะกับคุณยายมากที่ต้องเอาไปติดตั้งในห้องคอนโดของตัวเอง เพราะว่าเราจะได้ดูว่าใครที่มาขโมยเหรียญ5เหรียญ10บนตู้เย็นเราจะได้เปิดเช็ค
อ่ะไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่ตรงหลังเคาน์เตอร์ก็ได้
เพราะว่าเราเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วปวกเราเข้าไปไม่ได้
ใช่
ห้ามปวกเข้า
ชื่ออะไรคะ
ชื่อมาวินครับผมอายุ 19ปีครับ
อะไรนะคะ
ที่ฉันยอมก็เพราะเธอ
มาวินอ่ะแจวเรือจะไปหัวหินใครชื่อมาวินลุกขึ้นมาแจว
อ้าวแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวอ้าวอุ้ยน้องแจวด้วยแสดงว่าชื่อมาวิน
แจวจำถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
19
จริง
อายุเท่าไหร่คะ
ครับผม 19ปีครับ
อายุ19เหรอคะแจวเรือจะไปมาเก๊า
ครับผม
เอ้า
อายุ19ลุกขึ้นมาแจว
อ้าวแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวเฮ้ย
แจวแจวจำถึงน้ำนิ่ง
เป็นกิจการของเราเองไหม
จริงๆเป็นของที่บ้านนะครับผมคุณพ่อทำอยู่จริงๆแล้วแต่ว่าเป็นชื่อของตัวเองชื่อเป็นชื่อ
อ๋อ อ๋อแล้วก็มา
เอาเหรอ
MAWIN CCTV
ทำไมเอาชื่อตัวเองมาตั้งทำไมไม่ใช้ชื่อคุณพ่อตั้ง
ใช้ชื่อน้องก็ได้มีน้องชื่อเข้าวินไหมคะ
คุณแม่เขา ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
เป็นญาติพี่น้องกันเหรอชื่อเข้าวินกับกางเกงใน
ใช่ อันนั้นก็อย่างนั้นอันนั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องถ้าเป็นพี่น้องกันต้องมีวินเหมือนกัน
คนหนึ่งชื่อเข้าวินอีกคนชื่อกินตูด
ก็เป็นลักษณะของการตั้งชื่อให้คล้องจองกันระหว่างพี่น้อง
เพราะว่าบ้านเป็นกิจการขายกางเกงใน
อ๋อ
เหรอร้านเปิดกิจการตรงนี้เปิดมานานหรือยังอะ
ประมาณ3-4 ปีครับ
นะฮะ
ครับผมเพิ่งเปิด
ค่ะ
พี่ขออนุญาตใส่แว่นนะ
ได้พี่ครับผม
วันนี้พี่เป็นตาแดงอยู่
ต้องรับลิ้นใส่ป่ะครับไม่ต้อง
เปล่าไม่ได้เป็นโรคเป็นน้ำพริก
พอเป็นอะไร
ตาแดงอ๋อ
ตาแดง นี่ไม่ได้เป็นโรคเป็นน้ำพริกอันนี้เป็นนรก
มาด้วยกัน
น้ำพริกนรก
ใช่แต่ไม่ใช่
อันนี้คงเป็นแมงดาละสิ
อ้าว
ก็จะได้เป็นเซตเดียวกันเดี๋ยวเราไปขายที่ตลาดด้วยกันนะเธออยู่กระมังขวานะฮวงจุ้ยดีเดี๋ยวฉันอยู่กระมังซ้ายเธออยู่กระมังกลางแล้วกันเนาะโอเคได้
ได้ได้พี่
ร้านของเรานี่คือรับทำอะไรบ้างอะ
ก็ตอนนี้คือมีติดกล้องแล้วก็มีฉีดปลวกครับผมเป็นฉีดพวกปลวกอะไรพวกเนี้ย
จิตป่วน
ฉีดปลวก
ติดโปร ในงานกล้องอย่างเงี้ยแบบเรารับทำอะไรบ้างอะ
ก็ตั้งแต่ติดกล้องยันกล้องพังอะครับแล้วก็ยันแบบ turn กล้องให้เขาอะไรเงี้ยครับไป turn ให้เขาใหม่
อืม
ติดตั้งระบบได้ป่ะอย่างเช่นแบบว่าพอติดปุ๊บแล้วแบบต้องมาต่อจออะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเราทำได้แต่อย่างแบบสมมติบ้านอย่างเงี้ยอ่ะ
ๆใช่ทุกอย่างเลยครับ แต่ลูกค้า
อืม
ก็พูดกันตรงๆอะไรเงี้ย
อืม
แบบเวลาพี่พาผู้ชายมาก่อนแบบ เวลาผู้ชายมาบ้านแบบ
อืม
แล้วก็จะจุบของไปบ่อยๆอะไรเงี้ยพี่ควรติดกี่ตัวจุดไหนบ้าง
จ้ะ ไม่ต้องน้องไม่ต้องตอบติดตรงตู้เย็นตัวเดียวพอ
ของที่มา
หลังตู้เย็นดูว่ามันเป็นมือแบบไหนที่มาเอาเหรียญ5กับเหรียญ10ไป
อย่างบ้านพี่ของอะไรหายบ่อยป่ะครับ
บ่อย
ของพวกอะไรครับ
เงิน
เงินหาย
แล้วก็บัตรเครดิต
เออ
หายไปไหนพี่
อะไรนะ
ให้ผู้ชายไงแม่ทำได้
ไปไหนอ๋อ
ถามประหลาดจังนะหายไปไหนกูรู้ว่าหายไปไหนกูก็เดินกลับไปตรงนั้นแล้วกูก็หยิบกลับมาแล้วสิคะ
นี่ไหนพี่
แปลกๆอะสถานที่แปลกๆแล้วที่เขาให้ไปติดกล้องวงจรปิดมีไหม
เออ
ตอนที่แปลก ก็จะมีแบบว่าติดแอบดู ลูกน้องตัวเองอะไรครับเป็นกล้องแบบ
แอบดูอะไรนะ
แอบดูแบบตอนนั้นคือติดที่วัดนะครับ ติดที่วัดแล้วเหมือนกับว่า เจ้าว่าเขาโดนแกล้งอะครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็ให้ติดกล้องตัวเล็กอะแอบไว้ดูว่าใครแกล้งเขาอะไรอย่างเงี้ย
ปิดให้อาตมาหน่อย
ติดตรงกุฏิเขาอะครับตรงกุฏิรอบกุฏิเขาอะ แล้วก็บอกมาเบาๆนะอะไรเงี้ยเพราะว่ากลัวคนอื่นรู้
เฉพาะรอบกุฏิท่านด้วยเหรอ
ใช่
แล้วเขามาแกล้งไง
ใช่
เป็นยังไงอะ ถึง11 โมงมีลูกพระลูกวัดมาแอ้ไม่ต้องกินข้าว ล็อกประตูไม่ให้ท่านไปฉันเพลอย่างนี้เหรอมันอะไรอะมันเป็นยังไงวะ
ใช่อันนั้นคือแบบงานที่แบบงงสุดแล้ว
ตี ตี ตีสี่ครึ่ง ลุกจะไม่ใส่บาตร
ไม่ไป
เน้น อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
ทำไมอะทำไมอะ
งงเหมือนกันนะพี่
มีกระเทยบางเคยใครไปติดให้บ้านกระเทยไหม
ยังไม่มีครับ
ไม่มีเหรอผู้หญิงผู้หญิง
ครับผม ผู้หญิงก็มีเคยเจออยู่ครับผม
ผู้หญิงเด็กๆที่บอกว่าพอเราไปติดแล้วก็แบบว่าคิดว่าอุ๊ยน่าจะเป็นช่างไฟในตำนานอะไรเงี้ยแบบปฏิบัติตนกับเราว่าแบบ
ช่างแอร์ช่างแอร์เป็นช่างแอร์
ช่าง มีไหม
ไม่มีครับเพราะว่าที่ไปก็ไปกับคุณพ่อด้วยครับไปหลายคนด้วย
ไม่มีเหรอ อ๋อไม่มี
แล้วคุณพ่อก็แยกไปติดอีกห้องนึงเราก็แยกไปติดอีกห้องนึง ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรในห้องนั้น
เหรอเคยไปติดแล้วต้องบอกกับลูกค้าไหมว่าของผมไม่เล็กนะครับ
กล้องหมายถึงกล้องนี้ขนาดมันมีหลายขนาดหลายไซส์
อ๋อเป็นกล้องครับผม ใช่มีทั้งยาวใหญ่ด้วยอย่างเงี้ยคือยาวใหญ่อย่างเงี้ย
เหรอ
อย่างนี้คือยาวใหญ่ตายแล้ว
ใช่
อันนี้คือติดหน้าบ้านเราเหรอ
อันนี้เป็นกล้องของอบตครับผมอบตส่วนเนี้ยเขาจ้างที่นี่ติดหมดเลยครับผม
อ๋อแล้ว
แล้วไปดูอะไรเขาวะไปดูเขาทำไมอ่ะ
เขาฝากไว้นี่เวลามีเรื่องอะไรก็จะดูที่เนี่ยครับผมเหมือน
อ้าว
มันเคยมีไหมมันเคยแบบเกิดเหตุอะไรอย่างนี้แล้วเขามาขอแบบเทปบันทึกภาพกล้องวงจรปิดของเราไหม
กับว่า มี เหตุหน้าบ้านเลยครับผม
เหรอ
รถชนหน้าบ้านเขาก็เลยมาดูกล้องก็เดี๋ยวได้ไปอะไรเงี้ย
แล้วเคยแบบเนี่ยดูจอหรือว่าไปเช็คภาพแล้วอยู่ดีก็มีผู้หญิงผิวขาวไอ้ผมยาวใส่ชุดขาวอะไรเงี้ยแบบปรากฏตัวเออเคยเจอผีมั้ย
ไม่เคยพี่
เหรอเธอว่ากล้องวงจรปิดมันจับภาพผีได้จริงปะวะ
ครับผมไม่เคย
เออ
เคยตอน
ว่าอะไร
ตกใจ
อีรถนี่มันโอ๊ยมันขึ้นเนินตรงนี้มันมีเสียง มันตกใจ
กลางวันด้วยเที่ยงเลย
ไม่รู้เหรอไม่ ในหัวกำลังนึกอยู่ว่าเคยเห็นกล้องวงจรปิดที่มันรถชนแล้วผีมันออกมายืนนี่
เมื่อกี้จะเล่าถึงไหนแล้วนะ
เคยตอนคืนนะครับผมตอนคืนกล้องมันจะเป็นสีขาวดำเพราะว่ามันเปิดอินฟราเรดนะครับตอนคืนแล้วเหมือนกับว่าตอนนั้นก็กลับมาดึกก็เหมือนกับว่าอยู่ข้างล่างแล้วเหมือนกับว่าก็ดูกล้อง
มี อะไรนะ เออ เออ
แล้วเหมือนเห็นผมยาวก็นึกว่าไม่ใช่คนตอนแรกนึกว่าแบบเป็นของอะไรพวกเนี้ย
เออ
ก็พอดูไปดูมาเป็นคนพี่ไปเดินไปเดินมาเลย ผมก็เลย
อยู่ที่ไหนอะ
อยู่ที่บ้านตรงเนี้ยพี่หลังนี้เลย
ฮะ
ตอนคืนใช่ผมก็แบบเฮ้ยใช่ปะวะอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บผมเดินหลังบ้านปุ๊บคนนี้ก็เจอเลย แม่ออกมาหุงข้าวครับพี่ ครับผมก็เลยอ๋อแม่
เชื่อไหมเมื่อกี้ในใจอะพูดว่า
ไม่พูดไหนๆมาวินนั้นดูแล ทรัพย์สินอันมีค่าของเราไปแล้วเราก็มีของที่จะไปให้มาวินดูแลทรัพย์สินอันมีค่าของตนอันนั่นก็คือ
อ่า ไม้ม็อบอันนี้ค่ะเพราะว่าบ้านเนี่ยถือว่าเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดดังนั้นเราก็ต้องทำความสะอาดมันนะคะอยากให้หนูดูแลบ้านเหมือนกับที่ดูแลบ้านของคนอื่นขอบคุณค่ะ
อ๋อ อ๋อ ขอบคุณมากครับพี่
ไม่ได้หรอ
อ๋อไม่ใช่
มันต้องมีอี
ไม่ใช่จริงของงานที่ว่าก็คือฟันสุขภาพปากและฟันของเรานั่นเอง
อ่า
ขอบคุณ
ค่ะ
นะคะว่าเราก็มีแปรงสีฟันซิสเตมมา
ครับ
ค่ะแปรงสีฟัน Systema Soft and Slim ร่องเหงือกสะอาดฟันก็แข็งแรงค่ะ
นี่รับไปเลย
ขอบคุณครับ